ใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว Tesla เตรียมแผนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ราคาประหยัด โดยใช้แบตเตอรี่ขนาด 52 กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมแผนผลิตมากถึง 42 ล้านคัน ก็ยังคงเป็นสิ่งที่หลายคนกำลังรอคอยจนถึงตอนนี้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กของ Tesla ที่อีลอน มัสก์เคยประกาศไว้เมื่อปี 2019 ว่าจะมีการผลิตออกมาจำหน่ายในราคาไม่เกิน 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณไม่เกิน 800,000 บาท ซึ่งความหวังที่จะได้เห็นการเปิดตัวเมื่อช่วงวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานั้น ก็ทำเอาหลายคนผิดหวังไปตามๆกัน เนื่องจากยังไม่มีการพูดถึงความคืบหน้าของโปรเจกต์ดังกล่าวแบบเจาะจง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการพูดถึงเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ซึ่งอีลอน มัสก์เรียกว่า Tesla Master Plan Part 3 ล่าสุดทาง Tesla ได้เผยแพร่เอกสารเกี่ยวกับแผนงานความยาวกว่า 41 หน้า ที่แสดงให้เห็นแนวทางและเบื้องหลังของแผนแม่บทที่ 3 ออกมาสู่สาธารณะ หนึ่งในความน่าสนใจนั้นอยู่ในหน้าที่ 22 และ 23 โดยในตารางมีการอ้างถึงรถยนต์ไฟฟ้า 3 รุ่นที่อยู่ในแผนการเปิดตัว โดยหนึ่งในนั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นตัวถังขนาดคอมแพคหรือขนาดกระทัดรัด โดยยังไม่มีข้อมูลชื่อรุ่น แต่จากข้อมูลตัวรถจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 53 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยตัวเลขเป้าหมายในการจำหน่ายนั้นสูงสุดเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ โดยมีตัวเลขอยู่ที่ 42 ล้านคัน ซึ่งจัดว่าสูงอย่างมากเมื่อเทียบกับกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกลาง อย่าง Tesla Model 3 และ Model Y ที่มีตัวเลขอยู่ที่ 24 ล้านคัน จากข้อมูลดังกล่าวมีโอกาสสูงที่ EV Compact รุ่นดังกล่าวนั้นจะเป็น Tesla Model 2 ซึ่งยังไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการ สำหรับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบลิเธียมไอรอนฟอสเฟตค่อนข้างให้ความหนาแน่นของพลังงานต่ำกว่าเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ที่ใช้ขั้วแคโทดที่เป็นแบบไฮนิกเกิล แต่ทว่าต้นทุนสำหรับการใช้ผลิตนั้นถูกกว่ามาก จึงถือว่าเหมาะสมสำหรับการนำมาใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าที่ต้องการระยะเดินทางที่สั้นถึงปานกลาง แต่อย่างไรก็ตามด้วยแบตเตอรี่ขนาด 53 กิโลวัตต์ชั่วโมง เชื่อว่า EV รุ่นใหม่ของ Tesla จะให้ระยะเดินทางที่เหนือกว่ารถยนต์ไฟฟ้าในระดับราคา 25,000 เหรียญที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบันอย่างแน่นอน สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวของ Tesla นั้น คาดว่าจะถูกผลิตขึ้นใน Giga Factory แห่งใหม่ในเม็กซิโกราว 2 ล้านคันต่อปี ส่วนอีก 2 ล้านคันจะมาจากโรงงานในเซี่ยงไฮ้และเบอร์ลิน โดยแผนการสร้างโรงงานแห่งใหม่ในเม็กซิโกของ Tesla นั้น ทอมซู หัวหน้าฝ่ายยานยนต์ของ Tesla บอกว่าทีมงานของเขาวางแผนที่จะสร้างโรงงานในอัตราที่เร็วเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกันกับการสร้าง Giga Factory เซี่ยงไฮ้ในประเทศจีน ซึ่งใช้เวลาในการสร้างจากจุดเริ่มต้นไปสู่กระบวนการผลิตได้ในเวลา 9 เดือนเท่านั้น ด้วยระยะเวลาดังกล่าว เชื่อว่าโรงงานในเม็กซิโก ก็จะสามารถเดินสายการผลิตได้ภายในปีหน้านี้อย่างแน่นอน และถ้าหากเราอ้างอิงตามแถลงการเดิมเมื่อปี 2019 ตามกำหนดเดิมอีลอน มัสก์มีแผนจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กภายในปี 2023 นี้ จึงมีโอกาสที่ข้อมูลของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าว จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมอีกครั้งในเร็วๆนี้ ก่อนที่จะถูกผลิตในปีหน้าหลังจากที่โรงงาน Giga Factory ในเม็กซิโกพร้อมเดินสายการผลิต และนอกจาก Compact EV แล้ว Tesla ยังมีแผนในการผลิตรถตู้ไฟฟ้าที่เป็น Commercial Passenger Van ด้วย โดยอาจจะเป็นรถตู้โดยสารขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติ Robo Taxi ที่อีลอน มัสก์เคยพูดถึงก็เป็นได้ รวมไปถึงกลุ่มรถบัสไฟฟ้าที่จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 300 กิโลวัตต์ชั่วโมงอีกด้วย ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่า Compact EV คันนี้ของ Tesla จะออกมาหน้าตาแบบไหน และจะใช่ EV รุ่นเล็กราคาประหยัดที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่า หากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครรอรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กราคาประหยัดจาก Tesla อยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ